มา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 ประเริ่มเบิ่งใครจะไปใครจะอยู่
เออพญาสายันเพิ่นลงแม่นได้
เอ้า
เย้วังหันคือบ่มาแบบนี้แหม่วัง
จาน
เจ้าคือบ่ทุบถ้วยโลดยามเจ้าเขย่า
หันแหม่ วังหันคือบ่มาแบบนี้
ฮะยามเขย่านี่ทุบถ้วยพร้อมโลดไปหยัง
เจ้ากินเขาวไปเจ้
บ่ทุบไหลติ
เสียเงินบ่ได้พ่อแสนมืออ่อน
เอ้า
ถ้าทุบไหลก็
มือ
เฮ็
สิ
แอน
ดแรงปานน่ะ
ถ้าทุบไหลก็สิทุบบ่ค่อยเสียเงินค่อยคือ
เฮ็ดแรงปานนั้น
สั่นโลดสั่นให้ลูกกันกระเด็นออกมาจากฝาโลด
เฮ็ด แม่น
ทุบไหลก็สิทุบลองเบิ่งเนาะว่า เวลาโมโห
ดังแรงปาน
เฮ็ดให้อั่นลูกมันกระเด็นออกมาโลดเจ้ลงถือแน่บ่ได้เนาะเอาตัว
คือจะไก่หัวใจอยู่บ่อันบ่เจ็บมันคือสิว่าเขาว่าหัวใจกู
หนึ่งสองสามหกสี่หนึ่งสองสามหกห้าอืมสี่ห้าหกเนี่ยเอา
ย้านแม่นอยู่ดอก เอาลองเบิ่งดู ไปหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่าสี่สองสี่สองห้าสี่ไป
สี่สองมาใส่หกสูงเด้อ
ไปเปิด
สองจะหกสูงแค่นั้นเนาะ
เบิ่งก่อน ลงบ่ทันได้ถืกอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลูกนี่นี่บ่มีไผถือดอกเขาสิกดรีโมทนี้
บ้าสิกดจังใดเดี๋ยวนี้ว่างหันกระเททิมเรา
ติ้ว ติ้วข้างหน้า
นี่บ่ถือกะ
สิบเอ็ด
อ่าที่โทรออก
เห็นไหม
สิบเอ็ดเฉย
ห้าสามสาม
นั่นนั่นแน่
เกลี้ยงเลยเฮา
นั่นแน่เขาบอกว่าเขากดนี้แหละ ไม่ไหว
ไม่ใหญ่อันนี้เฮ็ดลูกตองกินเลยเด้
บ่ธรรมดาซะนี่เจ้นี่
ไม่ไหวอีฉันไม่ไหว
โอ้ย
กับพวกคุณ
จังสี่ไผสิเล่นน้ำบ่กด้รีโมทก็เทถ้วยทิ่มนะใหญ่นี่แหม
โอ
ไม่ใช่อัน
เปิดได้ก็เอาสิบเอ็ดมากินกันเสย
ไม่ได้
เอาเบิ่ง
ไม่ได้เด็กก็ต้องเอาด้วยคน
ไม่
เอา
ข้อยสิเอาอัน
บาทที่
นั่นมากินเจ้าเด้
เอา
รีโมทเด้
เอาอยู่หมด
รีโมทอันแบบบักบ่มีเสียงแหมแบบ อัน
ห้าสี่ห้าสี่เต็งห้า
ตำ
ลงมาลิ้นโหล
โอ้ เมื่อนี้บ่ได้กินข้าวแค่สิ
ตำเอียว สามนี่ละพ่นอยู่นี่ละสองตำ
เออ
เดี๋ยวสามใบ
อืมสามใบ
สามใบหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าใบเต็งสี่ห้าสี่สอง
ห้าใบ ห้าสี่สอง
เออสิบเอ็ดมาอีกแล้วตา
เดี๋ยว อันห้าสี่สองเอาไว้ผ้าปากตัวเต็งทั้งหมดเอาไว้เต็งต่ำ
อืม โอเค
อันห้าสี่ หาซี่ก็ไปตำเอียวเลย
อืม
ไป เอาพระเอกให้เฮ็ด
ชม
ไป วันทูคอสิ
สอง
สาม
สองสองเอาเป๋าสองโอ้โ
อันเด้บ่ไรผ้าปากได้แต่
ได้
ห
เต็งตัง
แต่ติ่งตำ
มาแต่ใส่วะ
กับผ่าปาก
เต็งต่ำไปเท่าไหร่
ผ้าปากก็บ่มี
ผ่าปากก็บ่ได้บ่เนี่ย
บ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าพัน
บ่ได้ มีสั่ง
สองต่ำด้วยนะครับสามใบ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้กี่ใบสี่
โอ้ไปเต็งหาออกสองวันนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปเอาสี่ใบเอาไป
เขย่าดีแท้เจ๊เจ้า เขย่าดีหรือว่าลูกเฮ็ดมาวะ
เฮ้ย
ฮะ
พยายามดีปานนี้ก็ยังไป
เบิ่งว่างหันว่างหันกับ
ต่ำสองสามใบแล้วก็เต็งต่ำ
ว่างหันสามสองอันนี้สาว
ห้าพัน
ยังบ่ทันพยาชายยันนะพยาข่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้เต็งต่ำ
ได้ทุกเปิด
หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาไปเต็งต่ำ
อ๋อ
ตะเดิดทุกตาข่อย
หนึ่งสองสามอันนี้สามพันนะ
ของท่าน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไป
โอ้
เอาดูดูดู FC ช่วยดูหน่อยอย่าเขาโกงเรา
คุณพาบ่แม่นเราถือของเดี๋ยวเราคือหน้าดำกำเครียด เออเป็นจั่งใดเออ
อืม อย่าสิว่าจั่งซั้น
ตรงลงเต็งเลง ถือของบ่จักมันไปเล่น
จะว่าเรา หน้าดำคำ
อย่าสิว่า
สาว
เขียน
จั่งซั้นหนึ่งสอง
เราเมียน้อยเราท้อง
สี่ห้า
เออ
คนเฮ็ดการเฮ็ดงานก็หน้าดำคล้ำเครียดแล้วเนาะตากแดดตากในเอ้ย
สองสาม
นะเว้าข้อยโมโหละ
สามสองสองสองสาม
โมโหละ
สองต่ำสามต่ำเด้อ
ห้าพันเด้อ ห้าพันไป
เอานี้
ไป
หนึ่งสองสามให้หน่อย
โมโหละสามพันไปสองสามพันไปสามพันไปโมโหละ
อันนี้หกสูงใช่ไหม
อืม
เอาไป เอาไปอันตัวเนี้ยผ่าปาก
อันนี้
ผ่าปากจักสิบใบ
ผ้าปาก
สิบใบที่เหลือตำเอียว
โอเค
ตัวเต็งเต็งตำ
โอเคเอาแม่พระเอก
เอ๊ะหกหายแล้ว เอียวสามหน่วยพุ่นนี่
อีกเอ็ดโอมาตามก้นข่อย
สิบเอ็ดอีกเลย
โอ้โห
อีหยังวะ
สิบเอ็ดอีกพี่น้อง
มาตามก้นแหมตาย
ดึงไหมคนนี้
ตาก่อนนะหาสี่สอง
ของเจ
มา
คนนึกว่าแตะของข่อย
สิบเอ็ดสองเปิดเขย่าสามเปิดสิบเอ็ดสองเปิด
เว้ย ข่อยบ่ได้หยังเลยแม่นบ่
บ่ได้หยัง
โอ้โห
ผ้าปากก็บ่ได้บ่เจ
ตายตายตาย
บ่มี
เอาแบบนี้บ่ได้บ่ผ้าปาก โอ้
บ่
สองตำสือบ่เต็ง
ตาวังหันไหม
ทูคออีหยังวะเจนี่จังใดนี่หือตะพัดถ้วยกระโปงกระเป้งนี่หือ
ถ้วยรูดมือมีดางสมอน
หนึ่งสองสาม
ถ้วยตอนถ้วยรูดมือ
เจ้าอย่าให้ข่อยไปแปดเก้าสิบ
ลงมาทันถึงอยู่ไปมันมันสิมาหาหรือมาสองเท่านั้นน่ะ
มา
หาสองหาสองสี่สองวิ่งสองอย่างเดียวเลย
หา เอาสองมาเต็งหกสองยัง
เอามา เอาหาสองเอา
ห้าสองบ่
หาพันไป เอาไปใช้
อ่ามาใส่หกสูงนี่
สี่สอง
ห้าพันหนึ่งบ่เอา
เจ๊เอาขึ้นมาดูเต็งหกนะเต็งหกมากักหาสองเอาไปยายสายันเอาอีกบ่หาสองอันนั้นมานะเท่าไหร่
นี่สามใบนะ
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดใบนะหกสูง
อืมอ๋อ
สองตำบ่
เออ
โอ้สองตำเอามาสี่ห้าหกเลย
อ่ะ ไปสี่ห้าหกตัวนี้เด้
กักบ่กักกักหาสองมากักหาหกนี่เดียว
ไป
สั่น
อ่ะ เปิด ชม
เจ๊เลยสิไปใส่ลงต่ำกับสูง
เอาละหาสองคอยมา
สิบเอ็ด
กักหาหก
เต็มเต็มละบาทเนี่ย
เบิดคือเก่า
อีกแล้ว
อิหยังตัวนี้
สี่ห้าหก
สี่ห้าหกให้เพิ่นนะ
เสียหกเสียคือเก่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อันนี้ขึ้นบ้านอันนี้เอาไปไว้น้ำคุณพระก่อน ขึ้นบ้าน
สิบสี่ห้าหกสี
อันนี้เอาเจ้าก็เอาไปตีละเดี๋ยวข้อยสินับให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหมื่นหนึ่งแล้วเนี่ย
่
เออแม่นแม่นข่อยเต็งเต็งหกหมื่นหนึ่ง
เจ้าสิคืนมาหยัง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาสองหมื่นทั้งหมดอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ้าต้องจ่ายข่อยมา
เก้าสิบอะ สี่ห้าหก
สี่หมื่น
เชี่ยหก
เจ้าต้องจ่ายข่อยมาสี่หมื่นเตะกักหาสอง
ตะตกกักก่อนแมันบ่
อืมเอาตัวกักซะก่อน
ปวดดอกนี่น่าอันนั้นเคียงหูเคียงตาหนึ่งสองสามสี่
เสียเงินผ่านไปนี่
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สองหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่น
อืม
นี่ตาตู่กักสี่หมื่น
เออ
โอ้
หาสอง
เอาขึ้นแล้วพ่อใหญ่
หาสองไอ้ห้าพันได้สามหมื่นได้สามหมื่น
เดี๋ยวดูดูนะครับ ไปแล้วนะ
เดี๋ยวบ่ทันได้แล้วอยู่แหม
ห่วย
เอาสิ
ห้าสองสามหมื่นแล้วก็อัน
เจ้าเฝ้าไปใส่เลยเนี่ย สี่สองอีกสองพัน
สองสิบเป็นสิบสิบสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
หมื่นสอง ใจเอาท่านแล้วไปแล้วนะไปนะเจ้าสิฟ้าไปใส่
แล้วก็อีหยังอีก
อ่าติ่งสอง
เต็งสอง
ติ่งสองหมื่นหนึ่งได้สองหมื่น
เออเจ้าของข่อยลงไปเนาะ
เอ้ยบ่แม่นแม่น
ติ่งหาก็ว่าแน่
บ่แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวที่แรกข่อยเต็งเต็งหยังวะ
ติ่ง แยกเจ้าเต็งต่ำบ่
เอ้ยบ่ได้บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นเบิดส่ำนี้ล่ะเพราะว่าข่อย
มันมีตัว
เพราะว่าข่อยเอาของเจ้ามาก่อน เพราะว่าข่อยเอาของเจ้ามาก่อน
เขาเต็งหกเจ้าเต็งสองมันบ่
บ่ข่อยกักหาสองนั่นแหละส่ำนั่นล่ะเบิดละ
เบิดแล้วมันบ่
อ่ะเอาเขย่าเลยเจ๊
เอาเจ๊เขย่า
เขย่าจั่งใดเขย่าให้มันออกแต่สิบเอ็ดสามสี่เปิดล่ะตายตายตายลงมาถึกแล้วเป็นไง
คือสิสิบเอ็ดเด้อจักสามก้อนนี่นั่นน่ะ
เต็งสองอีกนะเอาไปหืมตามห้อยเก่าเนี่ยไป
หกสามหกสามกับสามเอี่ยว
มาดูของเพิ่นนี่สองพันตัวนั้นหกอันนี้พันหนึ่งอันนั้นเท่าไหร่
สองใบ อันนี้ก็สองใบหกเอี่ยว
เออหกมาเอาหกไปเต็งห้า
หกมาเต็งห้า
ไปหาสี่สอง
ห้าสี่สอง
เขย่าออกแต่ตัวเก่าแท้
ทั้งตัวนี่ นี่ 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 เอาไปใส่ตำเอียวเดี๋ยวเอาไปใส่ตำเอียวหาสี่สองเนี่ยเอาไปใส่อ่าผ้าปาก
เหมาเบิดรถไปยัง
ตัวเต็งเต็งตำ
อันนี้ตามยาว
หนึ่งสองสามนี่ตำเอียว
อืม
อันนี้ผ้าปาก
อืม
ตัวเต็งเต็งตำ
อืม
เปิดตัวเก่าอีกแล้วหกสามสาม
สิบเอ็ด
ปั๊ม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 
สอง อากาศ
นั่นเต็งหกเท่าไหร่ฮะเต็งหก
เต็งหกหนึ่งหมื่น
อันนี้เจ้าเท่าไหร่ฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นไม่มีเลยนะ
สองใบ
เอามีกินไปเลย
เรียบร้อย
กินไปเลย
โอ้ยน่าจะขึ้นมาเต็งหกว่ะ
ออกสูง หกสามจากพันกว่ามั้ง
สองพัน
สองพันแล้วก็มีเต็งวะเต็งหกเท่าไหร่
เต็งหกหนึ่งหมื่น
หนึ่งสองสามไอ้สองพัน
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี่ไปเต็งหกหมื่นหนึ่ง
หกสามเอี่ยวด้วยนะเจ
หนึ่งสองสามหืมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
๊ โอ้บ่มีเอาไปผ้าปาก
เดี๋ยวมาผ่าปาก
แปดเก้าสิบอันนี้เต็งหก
เต็งหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ว่าสิว่าหกสามเอี่ยวแหละไปไปใส่อั่นผ้าปากซะ
เก้า สิบอ่ะ ครบ
อืมอันแต่กระถือหกสามเอียว
อืม
อ้าวดูนะพี่น้อง
ออกดีแต่ว่าลูกเพิ่นเขย่าไหมมีแต่ลูกคู่กับลูกสิบเอ็ดมาเลยลูกเปิดเลย
นี่จะได้เพื่อนยังพอจะกินนี่จะใช้ยันแม่ปวด
หาสี่สอง.
หกห้าสามหาที่สองบ่
อืม
ไปใส่หกสูงเอ้ยหกห้าสี่สอง
หมื่นสองเนี่ย
ห้าสี่สองใช่ไหม เอาไปหกห้าสามเลย
อยู่หกห้าสามแม่นบ่
แมน
หกห้าสามอันนี้อีโต้หกห้าสามเดี๋ยวเจ๊ฟังทั้งเบิด ทั้งเบิดตกตดยาวหาสี่สอง
ทั้งหมด
เออ ตัวเต็งนี่อยู่กักหาสี่
อืม
อ่ะเปิด
ตัวกักหาสี่เอามา เอาไปเต็งสาม
อืมนี่เนาะเต็งสามตอนนี้มันอยู่เต็งสาม
ถ้าแค่นั้นแหละ
ที่เลือกกันไว้
เอาแต่ตัวเต็ง
ชม
เอาแต่ตัว
กันมา
ชมหกห้าสามหน่อยสิ
สอง
สองไม่มี
สองสองมามีอะไรมาสองตัวละหามาเอาหาสี่สองไป
เออ
กักหาสี่
อหย่างวะกักห้าสี่ใช่ไหมสองอัน
อ่ะกักหา เออ เจ้าไปอยู่ไส
ค่อยเอาไปเต็งสาม
เต็งสามเขาเจ้าจะเอาขึ้นไปให้หยังให้เจ้ตัว
พอสิกินได้เนี้ยมาพี่
เจ้าขึ้นไปให้หยังให้เจ้
เอ้า
เอาไปให้สัน
ก็ว่า
เจ้เจ้าเอาไปเลย
เต็งสาม
เอาไปให้สันไว้สันกินตัวนี้
เออเอานับเบิ่งกันนะเท่าไหร่อ่ะเจ้าจะพาเอาใส่มือ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
พระเอกเรามาแล้ว
แปดเก้าสิบสองหมื่น
เว้าให้แน่ก็บ่ได้เนาะตื่นโมกโปกโลด
สองหมื่นไอ้นับให้ข่อยแหน่ไอ้พญาสายันเพิ่นต้องจ่ายข่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองหมื่นเป็นสี่หมื่นกับทุนใช่ไหม
หมื่นหนึ่ง
เป็นเป็นหมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาพญาสายันบ่ได้ไอ้ ตอนสุดท้ายของข่อยอยู่ห้าสิบสองเนาะ
เจ็ด อืมแปดเก้าสิบไป
ครบพญาสายันไล่มาบัดนี้ห้าสี่สองข่อยได้หมื่นสองหมื่นสี่เปิดที่แรกอะที่แรกข่อยลงหมื่นสองได้สองหมื่นสี่
ที่แรก หมื่นสองหนึ่งสองสามสี่แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสิบเอ็ดสองสามสี่ไป
เอ้ย
อะไรอีกหมดแล้ว
กักหาสี่หาสี่
กัก กักกักห้าสี่หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นเป็นสองหมื่น
หมื่นหนึ่ง อืม ได้หมื่นเดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบลืมไปว่า แล้ว
อ่ะเขย่าเจ๊
กักห้าสองมีไหมไม่มีเนาะโอ้มันตากรพอดูเอาแล้วเด้อ
ติ่งซื่อๆนี่แหละติ่งสามต่ำ
ตำเอี่ยว
ต่ำนี่ก็อันตรายว่ะเต็งสามต่ำเอียวแม่นบ่
ตำเดียว
มักสามป่ะอยู่ต่ำสามดีกว่าเอ้ยหกสามเลยหกเอียวมา
เอี่ยวห้าใบ
สามยังวะ
สามไม่มี
อยู่หกสามอย่างเดียวไป
เต็งสามมาเต็งหก
ไปเปิด
เปิด
เต็งสามเป็นเต็งหกบ่เอา ชม
ชม
เต็งหกอีหลี
ห้าสี่สองอีกเลยหกสี่สองอีกเลยเรียบร้อยเบิดแล้ว
เสียแต่เต็งหก
นี่วะ
ข่อยบ่เสียเด้อของข่อย เจ้าเต็งต่ำเออนึกว่าหกสาม
อันนี้จะเอาไปใส่
ฉันไปเต็งห
เอามาเต็งหก
ก
เงินเงินเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่น
สองหมื่นนะจ๊ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งหมื่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองหมื่น
คุณพระต้องจ่ายเต็งหกมาหนึ่ง
เย้ย
เต็งหกนะจ๊ะ
เจ้าเต็งต่ำเจ้าเต็งต่ำตัวต่ำเอียวเจ้าเจ้าก็มั่ว
บ่เมื่อคิงเลยไปลืมลงลืมลืมบ่
เขาเต็งต่ำบ่
เจ้าเต็งต่ำตัวต่ำเอียว
วันนี้คนยากขึ้นมาใส่หกเนาะ
เจ้าอยากไปใส่หกเจ้าก็ได้ไปและเด้มังหันน่ะเจ้เพิ่นจ่ายไปและเด้
ตายเลย
เจ้าเต็งต่ำข่อยมาเต็งสามเจ้าต่ำเอียวข่อยมาตดหกสาม
โอเคโอเคโอเค
อืมมันอยู่ในสามบ่ได้ง่ายมันอยู่หั่นมัน
เต็งหกข่อยบ่เอาข่อยก็ยังว่าอยู่นั่นเด้ข่อยก็มักหกคือกันมักหกกับสาม
มักหกอีกแล้ว
หาสี่สอง
หกหนึ่งสองสามหกสองหนึ่งสองสามหกสามอืมหกสามเดือนนั้นคน
อ่าค่าน่ะเท่าไหร่เนี่ยสามพันอันนี้สี่พัน
สี่พัน
เอาหกหกสองมาเท่าไหร่
หกสองสามพัน
สามสามสี่
อืม
ห้าสี่สอง
ห้าสี่สอง
กักหาสี่ดูเต็งหกอ่ะเต็งหกกักหาสี่
กักห้าสี่
แมน
เอามันเต็งนี่ อันนี้ห้าสี่สองเอาไป
แมน
หก
ข่อยกักหาสี่เด้อเจ้าเอามาเต็งสามแม่นบ่
แม่นหกสามสองอันยาวเจ
เจ้เจ้าฟังได้ปะหยังเขาเจ้าเว้ายามนั้นว่าอันนี้
อันนี้หกสี่สองเอ้ยห้าสี่สอง
อืม
คอยเอาไปหกสามสอง
อืม
นิ่งยัง
เดี๋ยว
ชม
ขึ้นเต็มเต็มเลย หากับสี่หาย
สี่
หก
สี่
โอ้ยเต็มเต็มเพิ่น
มา หาสี่สองกับหาสี่เอาละโดนข่อยละเจ้า
นับนับเห็นนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบยี่สิบใบ
อืม
สิบยี่สิบใบต้องสองอันนั้นอีก
อันนี้ก็กิน
นับให้ข่อยดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบใบ
โอเค รู้เรื่อง
สิบใบกัก
อ่ะมาบาดเนี่ยหาสี่สองมาก่อน ได้สี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้หาซี่ก็ได้กักหาซี่ก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกักห้าสี่ได้สามหมื่นใช่ไหมมันมีดอก
หนึ่งหมื่น สองหมื่น หืม
เพราะว่ามันมีสี่สองหน่วย
เดี๋ยว เดี๋ยวจั่งซั้นเดี๋ยวคิดใหม่
ถูกไหม อันนี้เอาตกกักก่อน
เดี๋ยวข้อยคิดใหม่คันเจ้าสิ
ยังไม่ใช่ตัวยาว
เออคันเจ้าบ่ทันได้จ่ายหาสี่สองเดี๋ยวซ้ำเต็งเต็งสี่ห้าพันเต็งห้าห้าพันเต็งห้าน่ะได้หมื่นหนึ่ง
นี่หนึ่งหมื่น
อันนี้ได้หมื่นห้าได้สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าใช่ไหม
อืม
อ่าเอา
เดี๋ยว
นี่เอ
หาสี่สอง
ห้าสี่สอง
สี่หมื่น
พระเอกเราเป็นคนจังสี่ตัวเนาะ FC จังหักเราเราบอกบ่โกงได้ขอจ่ายไปสามหมื่นเราก็บ่เอาเด้
บ่แล้ว
เอาข้อยสิเอาสี่หมื่นเด้
แล้วสาวสี่หมื่นนั่นเสียว
เจ้ามานับไอ้กักหาสี่ก่อนข้อยก็ได้
ใจคือใจไฟแล้วเสีย
สองหมื่น
เอออีกสองหมื่น
โอ้กันย้อนอันนี้หนึ่งหมื่นกันย้อน FC หักเราแล้วเนาะ
อีกอีกหมื่นหนึ่ง ว้าย FC ข้อยเนาะ FC เจ้เพิ่นก็มาสั่งข้อย
ด่าแตะข่อยว่าแตะข่อยโกงจักผู้ใดโกง คนคิดว่าท่านก็ว่า
FC FC เจ้
FC ข่อยเพิ่นว่า
เรียบร้อยของเจ้
ว่าข่อยโง่เพิ่นว่า
สองเจ้เรียบร้อย <laughs> ข้อยบอกแล้วอย่าสิด่าข้อยหลาย
โง่เพิ่นว่าไม่เสียดอกเสียฟรี FC เพิ่นอีก
FC เจ้าบอกให้แต่ข้อยแล้วเรียบร้อยตั่ว
หกจักสามหน่วย
แต่เจ้เพิ่นว่าเพิ่นสิ เฮ็ดช่องใหม่อยู่ เพิ่นสิเฮ็ดช่องหยังบุรอติดตามเด้อ FC เจ้
รอก่อนนะ
หนึ่งสองสามสี่
อีกไม่นานเจอกัน
เก้าสิบอืมเดี๋ยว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 หกสองหกสองเต็งสองไปหนึ่งสองสามสี่ห้าเต็งสองตัวสี่สองย่านมาหกสี่สองบ่เอาดอกเต็งหกนี่อันตรายสุดๆเลย
มักหกสาม
หกสามมานี่บาทนี่หกสามเอามันไปบ่ทิมดอก
อืม อ่ะเอาสองมาใส่สาม
น้าเคยเฮ็ดบ่ทิมดอก
เอาสองมาใส่สามเด้อ
นี่บ่
แมน
สองเต็งสองคอยเจ้าไปใส่สาม
แมน
บ่ไกลกันนั่นอยู่ใกล้ๆกัน
อืม
ไปอยู่สี่สองเลย
หกสาม
เอาเอาไหมเอามาอีกเอามาอีกเอามาอีกเต็งหกด้วยกันนะ
หกสี่สาม อืม
เอาไป
หกสี่สามกับหกสี่สามก็เป็นสูง
อืม
เอาตัวตัวติเอาตัวตัวอันนั่นมาใส่หก
อย่าสิคิดโดน
นี่ละนี่ละนี่ละเอาเดี๋ยว
คันสิเว้าก็เว้าไป เออ
มาเต็งหก
เต็งหก
ตัวนั้นมันนั่นเบา
เอาใส่ตัวเต็ง
เอาแต่ตัวมาเต็งขึ้น
ตัวตัวไม่เอา
เอาเปิด
ตัวต้นไม่เอา
อย่าเขาคิดเลยเนาะ
อย่าสิเงือกเงือกงักงัก
เงินเป็นเท่าไรหมื่นมันก็คิดแน่
ไหนก็ลองมึงเป็นหยังเจ้นั่น
เออ อย่าเงือกงักนะอย่าเงือกงักเอาโอ้โห
หกสามข่อย
อืม
ใครว่าหกสี่สามไอ
คักบ่บาด
โดนอยู่ตัวข่อยว่าเนี่ย
แหละ
โดนบ่บันนี่
โดน
อันนี้มันเต็งหก
โดนไหมบันนี้
อันนี้เต็งหก
อืม
เต็งหก
มันมีสองเนาะ
ว่าสิ
โดนแล้วข่อยโดน
หนึ่งหมื่น
ไม่มีสองส
แล้ว
นั่นแหิละสองหมื่นเอาไป
เอามาขึ้นข่อยบันนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ซ้ำโดนซ้ำกันกับเจแล้วข่อยปัน
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ขอบคุณ
ของเจ้าเต็งหกหมื่นหนึ่งเต็งสามหมื่นหนึ่ง
ได้กว่าข่อยนะ อืม
แล้วต้นต้น
หกสามสี่ใบ
หกสามอ่ะหนึ่งสองสามสี่อ่ะสี่ใบ
มาอะไรว่ามาจนได้บัด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ข่อยคือใส่อยู่ว่ามันหยังสิเป็นสูงวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ครบ
ครบ
เต็งหกหมื่นหนึ่งแม่นบ่
ใช่
แล้วก็เต็งสามหมื่นหนึ่ง
ใช่
อย่างละหมื่นละจ่ายเท่าละแผลละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้เต็งสามหนึ่งสองสาม
เต็งสามมาคุณพระเอาขึ้นมาบางหันเจ้ากินเข้าไปบักหลายหนึง
สี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะไปเต็งหกเนาะหมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้หนึ่งหมื่น
เต็งหกหนึ่งหมื่น เอาขึ้นมาเท่าตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปครบครบ
อ้าวดูได้พี่น้อง。